เออ
กำลังมาป้ามินิก็เต้ารู้อย่างกี้ เอ๊ะ อย่าพัดเด็ดนั้น โยโฮ่จอดในตัวเอง
ไป จับมาบ่เลย
ลูกเลยนะ
ที่เจออะไรนี่ วัว ฮะ ดูรถเอ้ย เออลองรถเนี่ยเสียรุ่งจะลองรถให้ดูครับ ขายเนาะ ขายไหมนี่แม่น่ะ ขายขาย เนี่ยขายครับขาย เดี๋ยวจะเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้ไม่ได้พ่น พ่นสีเขียวครับ ขายครับ เออ ดูเต็มๆนะ ทีมงานมีทนรุ่งเรืองนะ รุ่งเรืองทรัพย์ เดี๋ยวเสียรุ่งจะโชว์ไม่กล้าให้ดูครับโอ้โคตรหล่อนะ อุ้ยท่อนะฮะ โอ้ เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเสียรุ่งจะลั่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูแมคโครก่อน แมคโครนี้ตัวนี้เป็นร้อยสี่สิบนะ ทีมงาน อ่ามีทนมีแมคโครสองคันครับตอนนี้ เดี๋ยวดูร็อกเอ้ยดูร็อกดูเมก้าก่อนนะ เจ โอ แปด นะ เสียงแบบนี้ เจ โอ แปด นะ ราคาโทรสอบถามได้ครับ สอบถามผมก็ได้ครับศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าสามแปดเก้าห้าสี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอ่ะ ดินชื้นมากเลยเปียกมากเลย นี่ครับก็อยู่กับแมคโครนะ เอส เค ร้อยสี่สิบครับ โอ้ คนเดินยังแบบน่วมๆนะฮะ ขายนะครับนี่เมก้านะไม่ใช่ขายแมคโครนะครับขายเมก้านะ ท่อนี่ไม่รู้กี่นิ้วแล้วนี่ น่าจะ ดูจากฝาครอบฝาครอบสิบหกนะ ท่อน่าจะยี่สิบนะครับประมาณการให้ยี่สิบนะ ครับโดย รุ่งนะรุ่งที่ว่า ดินเปียกด้วยฮะหนักแน่ๆฮะ เมโครจอดอยู่นี่ฮะมีสองคันครับ โอ้ไวจริงนะคล่องคล่องมากเลยร้อยสี่ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะต่างกับร้อยสามห้าเยอะเลยอ่ะ เนี่ย เฮ้ย โอ้ออกตัวไหนเนี่ยว้า ตกใจหมดเลย โอ้ ทีมงานนี้มีแต่รถโอ้ยครับ ร้อยสี่สิบแมคโครครับโกเบนะฮะ หุ้ยเนาะ มาไม่ทันครับพอดีทีมงานจะหยุดแล้วนะครับ ดูครับคอยดูครับ เอ้ยเอ้ย ไปครับไปได้ครับชิวชิว ชิวชิว โอ้ย แสบ โอ้ แสบแสบดากมากแสบโอ้ย สู้ๆนะครับ ลั่นอย่างนี้นะ นี่ฮะดูครับทีมงานนะ อู้ หน้าเอาท่อปลายท่อคันนี้มากเลย บางฟูนนี่โหจัดเต็มเลยฮะ รอเลยครับโอ้ย้อนแสงเนี่ย เทใกล้ๆครับ เทใกล้ๆครับเทใกล้ๆ สอบถามได้ครับคันนี้ขายนะครับนี่สีชมพูเนี่ย อ่าสีจะออกเหมือนจะออกเข้มกว่ารถผมนิดหนึ่งนะฮะ เข้มกว่าโรโบคอปนะ นี่ลั่นได้ใจจริงๆครับเมกาเนี่ยสองหนึ่งศูนย์นี้ลั่น ลั่นแท้แน่นอนครับ ที่เทเหมือนดินจะแข็งอยู่นะครับ มันไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ น่าจะเทเยอะมากครับนี่ สวยนะครับเนี่ยครับก็ฟิล์มใส่เป็นอ่าฟิล์มปลอดปลอดนะฮะเออ จมเปล่า เทเลยอะ เธอเว้ย เดี๋ยวดูคันนี้ครับ สายหื่นครับ นี่สายหื่น โอ้ไม่กล้าไปแล้ว ไม่กล้าไปแล้วครับ เจอรถไถแน่ๆฮะผมว่านะ โอ้ย โอ้ยน้อง นู่ หยับแล้วครับ ดินชื้นมากครับดูดูตรงนี้ก็รู้ครับดูครับ เป็นอ่าเปียกอยู่เลยนะฮะ เปียกมากครับดินเปียกมาก ช่วงนี้ครับดินก็ประมาณนี้นะครับหลังปีใหม่น่าจะโอเคนะฮะดิน แข็งขึ้นอีกนิดนึง ยับแล้วครับเสียรุ่งครับยับแล้ว เย่แล้วครับเย่แล้ว เดี๋ยวดูเราดูดูเดก้าขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูเดก้าก่อนครับเดี๋ยวไปไปดูทีเดียวสองคันเลย นี่ สายหื่นนะครับคันนี้คนขับนะ อ้าว เฮ้ย โอ้ย โอ้ยเกือบโอ้บางฝุ่นชนนี่แหละ นะฮะ ดูครับทีมงานครับ มีแมคโครสองคันครับนี่ตัวนี้ รถก็เลยเยอะหน่อยครับมารวมอยู่ด้วยกัน ดูสิครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดู เมกาครับอุ้ย เสียแมนนะอยู่บ้านแสนสุขนะครับ เสียแมนอยู่บ้านแสนสุขนะฮะ อยู่เขตอ่าต่อรถดำนะฮะประกอบรถดำเลยนะฮะ ทีมงานมีทนนะฮะ ก็ประกอบรถดำมาเป็น คือเล่นรถดำมาโอ้ครับ ผมว่าน่าจะหยิบยี่สิบกว่าปีได้ฮะ ผมรู้จักทีมงานนี้เมื่อตอนอายุประมาณ ประมาณสิบสี่สิบห้านะครับตอนนี้ก็โอ้โห สิบกว่าปีนะ สี่สิบห้าโอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วฮะยี่สิบปี เกือบยี่สิบปีนะ ได้ได้เรื่องอยู่แล้วเสียรุ่งฮะ เนี่ย เสียเจ็บครับเนี่ย เสียเจ็บ ขายไหมนี่ <laughs> ดูฮะจะเต็มครับน้องมา ยี่น้องมาปราง พอพอ ผมมุ่งใต้ ไม่หล่อจริงนะคันนี้ ขวัญใจน้องมะปรางครับคันนี้ ใช่เปล่า โอ้ <laughs> ดูไม่กล้าต่อครับ <laughs> เอ๋ไปเธอลิงดิ โอ้ ครับเนี่ย ทำเป็นเล่นนะฮะ สวัสดีครับนี่ครับเสียเจ็บนะครับเสื้อขาดขาดอย่างนี้นะนะครับแต่ว่าดี แฟนสวยมากเลยนะ มันไม่มีโสดโอ้ตอนนี้โสดครับ อุ้ยเบาะสวยมากเลย อุ้ยเบาะสวยครับ เบาะสีนี้สวยครับ
Короче, короче.
เอ้ยดูให้
จะมาไทยมาพุ่ง ไปดันเลย
ว้า เอ้ย เอ้ย ว้าถอดลิ้นจะทำอะไรฮะสองหนึ่งไหมน่ะ สองหนึ่งศูนย์เหรอ สองหนึ่ง ยี่สิบนิ้วกรึงกรึงเจโอแปด
ลงจะมาดังลง เนื้อบอลนี่เว้ยบอลไทย
<laughs>
เดิน มาดูช่วง
ว่าจะรู้สึก เบาะสวยฮะ ลั่นลั่นได้ใจจริงไง ดังดีฮะยี่สิบนิ้ว ยี่สิบนิ้วยี่สิบนะเมื่อกี้นะ เสียรุ่งจัดให้ฮะหนึ่งคลิปนะ <laughs> นี่ฮะ ตอนนี้เป็นข้าง ข้างนี้นะฮะ ชื้นฮะ ดินเปียกมากนะดิน เปียกมันชื้นนะฮะชื้นเยอะเลยชื้นมากเลย รถไถครับ แอล สี่สิบห้า นะ โอ้สภาพดูดีมากเลย แอล สี่สิบห้า คันนี้ คือเหมือนแรงดีอ่ะ เนี่ยขายนะครับคันนี้ขายฮะ สนใจก็ติดต่อได้ฮะ เซียแมนครับ Facebook เซียแมนชื่ออะไรเนาะฮะจำ Facebook เซียแมนไม่ได้นะ สอบถามผมได้นะครับ ขายดีครับคันนี้ครับ ลือดำเต้ ลือดำเต้ ลึกลึกลึกดำเต้ ลึกดำเต้ ลึกดำเต้
โอ้พี่โทตา พี่โทตาพี่โท
พี ที โอ จ้า นั่นคือนี่ หาพี ที โอไม่เจอครับ <laughs> มันเลิง ฝาพวงมาลัยหน่อย โอ้เจอแล้ว เฮ้ย เต้เลย โอ้โหขนาดดันนะเนี่ย <laughs> แค่นี้เลยแค่นี้แค่นี้ ลือดามติด ลือดามติดท่าลือดาม บันไดนี่เป็นของนอกเลยฮะนี่บันไดสวยมากเลยบันไดตรงนี้ฮะ สภาพดีมาก เอ้ยง่าย วนท่อเลดฮะโอ้วนเลดให้เลยดิ โอ้วนเลดเลยฮะไม่วนเลด เลดครับเป็นเลด ว้า ไม่ใช่จอ เออ ลืมมาเลย ดินมันเปียก ไอ้พุ่งเลย โอ้ครับนี่ฮะดูครับ
ตีมารอบอะไรตีมารอบตึ้งตึ้งเลยนะเพื่อน นักบอย นี่ คนซาเมกำลังนะ
กดไปซะ
ไอ้ห้าคนซาเมวอ่ะ
ฝากกับเมย์กับพี่คือตา
<laughs> ดูบางฝุ่นครับใส่โอ้ เนี่ย เยอะมากใหญ่มากนะจากนี้เลยดู โอ้หล่อจริงฮะ จี โอ แปด ซี ครับใครหาเนี่ยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆฮะ โอ้บางฝุ่นหน้าฝุ่นหลังฝุ่นกลางฮะจัดเต็มเลย หลังยังไม่เต็มฮะหลังยังไม่เต็ม ขาตรงกลางนะ ดีนะวิ่งบนนี้ได้ฮะ ตรงนี้หมดสิทธิ์ครับ ในนาวิ่งหมดสิทธิ์วิ่งนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับสวัสดีครับ